สวัสดีค่ะ บีท ปุณณ์สิริ บุณยเกียรติ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ค่ะ การศึกษาสูงสุด ปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยมหิดล ไอ ซี ที ในสาขา Computer Science ปัจจุบันบีทเป็น Data Scientist และเป็น Data Engineer มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมข้อมูลมาอย่างต่อเนื่อง บิ๊ดโชคดีที่เกิดในครอบครัวการเมือง มีโอกาสได้ติดตาม เรียนรู้ ซึมซับ วิถีทางการเมือง ตั้งแต่ยังเด็กๆ ทำให้บิ๊ดมีความชื่นชอบ และสนใจอยากนำความรู้ประสบการณ์มาพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นบ้านเกิด วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้ให้โอกาสบีทเข้ามาเป็นเลือดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ บิ๊ดจึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนครศรีธรรมราชของเราให้เจริญก้าวหน้า บิ๊ดมีแนวทางและความตั้งใจที่จะเข้ามาสนับสนุนผลักดันให้จังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเป็นศูนย์รวมแห่งนวัตกรรมและเทคโนโลยีของภาคใต้ เพราะจังหวัดของเราประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยชั้นนำ เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏ สอง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สาม มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัย ทั้งนี้บิ๊ดยังอยากสนับสนุนคอนเซปต์ Work from Anywhere เพื่อให้นักพัฒนาจากทั่วประเทศได้เดินทางมาทำงานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชของเรา บิ๊ดยังเล็งเห็นถึงศักยภาพของจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งจะมาเป็นเมืองหลักในการท่องเที่ยวของภาคใต้ เพราะจังหวัดของเรามีสถานที่น่าดึงดูดสวยงามมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทะเลและภูเขา เช่น เขาเหมน เขาหลวง อ่างเก็บน้ำกระทูน อ่างเก็บน้ำคลองดินแดง รวมถึงหมู่บ้านคีรีวงศ์และทะเลสองห้อง บีทจะเข้ามาสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เชิงวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวแนว adventure ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว ปีนผา เดินป่า ปั่นจักรยาน และเซิร์ฟ ซึ่งจะนำมาสู่การจัดมหกรรมทางกีฬาในอนาคตได้ค่ะ บีทในฐานะคนรุ่นใหม่ที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ให้โอกาสเข้ามาทำงาน ตามอุดมการณ์แนวคิด อุดมการณ์ทันสมัย อุดมการณ์ที่จะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง บีทจะเข้ามาเป็นกาวใจในการผสานความคิดของคนทุกรุ่นทุกวัย เพื่อสานต่อโครงการที่พรรคประชาธิปัตย์ได้ริเริ่มไว้แล้ว และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรา บีทขออาสาเป็นผู้ผสานและรวบรวมความคิดของคนทุกรุ่นทุกวัยเข้าด้วยกัน บีทมีความตั้งใจที่จะสืบสานเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้มั่นคงยั่งยืน และขอเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวบีทคนรุ่นใหม่ กล้าคิดกล้าทำ ถ้าพี่น้องถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ